สวัสดีวันแม่ครับพวกเราทุกคนนะครับวันนี้วันศุกร์ที่สิบสองสิงหาคมนะครับก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ ก็เดี๋ยวเช้านี้จะมีงาน ทำบุญถวายเป็นพระกุศลกับสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถนะเป็นพระเจ้าสิริกิติ์พระพันปีหลวงนะครับก็มาเจ็ดโมงเช้าก็เลยต้องมาที่แถว ที่ทำงานแต่เช้านะครับแสนดีก็เลยไม่ได้มาวิ่งด้วยวันนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาวิ่งกับแสนดีให้หยุดสองวันนะครับแล้วเดี๋ยว เสร็จงานถ้าสิบเอ็ดโมงคงกลับไปหาเขาแล้วเดี๋ยว พาไปไหว้คุณย่ากันนะครับก็ สวัสดีทุกคนนะครับวันแม่นะครับวันนี้วันแม่นี่อยู่ที่สะพานพระรามแปดนะครับ ก็ดีครับ เมื่อกี้ก็วิ่งจาก เสาชิงช้ามานะวิ่งผ่านข้าวสารมาเออก็ อีกแบบนะชีวิตก็จะมีทั้งคนที่ออกไปทำงานกับคนที่ยังไม่ได้กลับบ้าน <laughs> ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพิ่งเที่ยวเสร็จเนาะแล้วก็ สังเกตเลยว่าวิ่งมาเนี่ยมีกลิ่นกัญชา กับไม่น่ามีคนสูบนะตาม ส่วนหนทางก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าเป็นห่วงกันนะครับว่ามันจะมีผลอะไรในระยะยาวหรือเปล่า อ่ะก็ต้องผู้ที่เกี่ยวข้องก็ต้องดูแลกันต่อไปนะครับส่วนเราก็ออกมาวิ่งแล้ว แล้วก็ ไปเจอน้องคนหนึ่ง น่าจะเพิ่งเที่ยวเสร็จนะก็ วิ่งตามมาถามว่าอาจารย์ผม อยากจะเป็น นัก ลงทุน ทำยังไงดีอยากเป็น investor อายุยี่สิบหกเพิ่งจบใหม่อะไรเงี้ย ทำไงดีก็คิดในใจว่าก็ คงต้องกลับบ้านนอนเร็วหน่อยอะแล้วก็ ดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยแต่ว่าจริงแล้วก็ไม่ไรผมว่าเด็กจบใหม่ก็ ลองใช้ ลองอย่าเพิ่งไปคิดว่าจะรวยเร็วอะไรนะผมว่าต้องฝึกงานหลายๆอย่างก่อนนะให้รู้ว่าตัวเองชอบอะไรค่อยๆสะสมประสบการณ์ไปนะ ปัญหาคือเด็กใหม่เราอาจจะแบบทุกคนอยากจะทำงานที่ได้ตังค์เยอะๆรวยเร็วๆนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าประสบการณ์สำคัญนะค่อยๆเก็บประสบการณ์หาว่าตัวเองชอบอะไรต่อไปนะ ก็วันนี้ออกมาวิ่งเมื่อวานก็เมื่อวานก็มีงานหลากหลายดีนะครับเมื่อวานก็แต่เช้าเลย เอ่อเรามีประชุมที่ สำนักผังเมืองจริงๆแล้วผังเมืองก็เป็นเรื่องใหญ่ของกรุงเทพนะ เพราะว่าผังเมืองมันตัวกำหนดว่า เมืองควรจะเป็นอย่างไรในอนาคตแต่ว่า ผังเมืองไทยมันใช้ระบบสีอ่ะถ้าเราเคยคันไหนคุ้นเคยมันแบบสีแดงเป็นเชิงพาณิชย์นะสีส้ม เป็นที่อยู่อาศัยหนาแน่น มากสีน้ำตาลอาจจะปานกลางสีเหลืองหนาแน่นน้อยอะไรเงี้ยเราใช้กำหนดเป็นโซนสีเอากลายเป็นว่า ผังเมืองเป็นตัวกำหนดราคาที่ดินเป็นหลักเนาะ ถึงนั้นทุกคนก็อยากจะสร้างให้ได้มากที่สุดมันจะกำหนดว่าอะไรสร้างได้มากที่สุดในพื้นที่นี้นะกลายว่าทุกคนก็อยากจะสร้างให้มากที่สุด เมืองมันก็เลยออกรูปแปลกๆเลยให้นโยบายว่าเฮ้ยทำไงให้ผังเมืองเป็นตัวกำหนดทิศทางเมือง แทนที่จะกำหนดว่า สร้างสูงสุดได้แค่ไหน ก็เป็นคนละแนวคิดนะ แล้วผังเมืองเหมือนที่อาจารย์พิษพงษ์สวัสดิ์ท่านชอบพูดนะผังผังเมืองมันคือธรรมนูญของเมือง นั้นแต่ละชุมชนก็อาจจะต้องมี แนวคิดหรือว่ามีธรรมนูญของตัวเองในการดูแลท้องถิ่นอ่ะก็ให้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่คงต้องค่อย ปรับปรุงขึ้นไปนะครับแล้วก็ สอดสายแต่ก็ไป เป็นเป็นไปเป็นประธานพิธีมอบรางวัลแม่ตัวอย่างของกรุงเทพมหานครนะแล้วก็คัด แม่ตัวอย่างมาห้าสิบเขตเขตละท่านนะก็น่ารักครับเป็นงานที่อบอุ่น แล้วก็แม่ก็เป็นส่วนสำคัญของการสร้างเมืองนะเมืองจริงๆแล้วมันก็ต้องเริ่มจากหน่วยเล็กที่สุดนะก็คือครอบครัวนะแล้วก็มาเป็นชุมชนมาเป็นเขตมาเป็นเมืองนั้น เราก็ให้ความสำคัญของทั้งคุณพ่อคุณแม่ครับในการดูแลลูกในการสร้างครอบครัว จากนั้นก็มีการประชุมกับ สกสวนะครับ เออก็แปลกนะพวกเราไม่รู้เคยไปเที่ยวแถวคลององอ่างหรือว่าแถว คลองผดุงก็น่าจะมีทำมีฝาท่อที่เขาทำเป็นออกแบบสวยๆแล้วก็ไปถ่ายรูปกันนะแล้วก็เป็นงานวิจัยของอาจารย์จากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะท่านก็ออกแบบฝาท่อตามเรื่องราวประวัติศาสตร์ ก็มีงานวิจัยที่เสนอออกมาแล้วก็ แล้วก็ทำฝาท่อที่ย้อนประวัติศาสตร์เนี่ยท่านก็ทำวิจัยไปถึงเขตเยาวราชละมีสามสิบกว่าฝาท่อที่อาจจะทำในอนาคตที่แล้วมีฝาท่อของการประปา สวัสดีครับวิ่งกี่รอบแล้วครับเนี่ย ตื่นแต่เช้าเลยเนาะโอ้แข็งแรงนะครับอ่ามีเพื่อนร่วมทางมาครับ โอ้โอ้ขอบคุณนะครับผมมีแจกลูกอมด้วยครับ ก็ก็น่ารักดีฮะก็คือคล้ายว่ามันสร้างอัตลักษณ์ของแต่ละย่านว่าฝาท่อมันอาจจะเป็นบันทึกเรื่องราวว่าเออมันหมายถึงอะไร แต่ได้คุยกับอาจารย์บ้างจริงแล้วฝาท่อสวยแต่ว่าต้องมันต้องมีประวัติศาสตร์เรื่องราวที่ให้ดูด้วยงั้นเดี๋ยวเราก็มาแค่ถ่ายรูปเซลฟี่กับฝาท่อ แล้วก็กลับบ้านไปอะไรเงี้ยมันถึงแล้วต้องมันจะมีเรื่องราวประวัติศาสตร์อะไรที่อาจจะเป็น คิว อาร์ Code หรือว่าเป็นนิทรรศการเล็กๆที่ที่บอกเรื่องราวความเป็นมาของเมืองด้วย ก็ทำให้มันมีความลึกมากกว่าแค่ถ่ายรูป แล้วก็มี ตอน บ่ายๆก็มีทูตอุปทูตสหรัฐคุณไมเคิล ก็มาเยี่ยมลาเพราะท่านจะกลับไปเมือง เมืองอเมริกานะไปวอชิงตันดีซีแล้วก็มีอุปทูตคนใหม่มาที่แล้วทูตตัวจริงก็คงจะมาอีกไม่กี่ที่เนี้ย ได้รับการ สาบานตัวแล้วที่ท่านประธานาธิบดีไบเดนแต่งตั้งมา แล้วทูตอเมริกาก็จะมีสองรูปแบบนะเป็นรูปแบบหนึ่งก็เป็น เหมือนข้าราชการ แต่รูปแบบหนึ่งเป็น political appointment หรือว่าเป็นเหมือนกับทูตการเมืองท่านทูตการเมืองเนี่ยพอเปลี่ยนประธานาธิบดีเขาต้องเปลี่ยนนะพอเปลี่ยนเป็นประธานาธิบดีทรัมป์จากท่านประธานาธิบดีทรัมป์ไปเป็นประธานาธิบดีไบเดนเขาก็ต้องเปลี่ยนทูตแต่ใช้เวลาในการ confirm นานนะก็ต้องผ่านแล้วแต่ว่าได้ผ่าน Senate ของเขาก็เลยกระบวนการนานแต่ว่าเดี๋ยวคงมีทูตใหม่มา ในสองสามอาทิตย์ก็คงได้พบกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแม่แห่งชาติวันนี้ก็เป็นวันที่ต้องเฝ้าระวังน้ำนะครับเพราะว่าสิบเอ็ดสองสิงหาเป็นวันที่น้ำหนุนสูงสุดนะครับแต่ว่าเมื่อวานก็ไม่ได้มีอะไรเป็นห่วงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตรที่ตรงปากคลองตลาด ระดับวิกฤตที่เราต้องเฝ้าระวังอาจจะอยู่ถึง สอง สองจุดแปด เมตรนะมันก็จะมีระดับน้ำพอเหลืออยู่วันนี้ดูไปก็ไม่ได้ล้นตลิ่งอะไรนะครับแต่ว่าก็ต้องคอยเฝ้าระวัง รวมทั้งน้ำในเขื่อนด้วยนะครับก็สวัสดีวันแม่ทุกคนนะครับ เดี๋ยวเช้านี้ก็คงมีงานพระพิธีตักบาตรถวายเป็นพระกุศลที่สนามหลวงนะครับแล้วก็มีงานพิธีแล้วก็เข้าไปใน พระมหาราชวังเพื่อถวายพระพรนะครับก็เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยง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 คงกลับไปพาแสนดีไปกินข้าวหน่อยก็โอ้ลืมร้องเพลงอ่ะขออนุญาตนะครับสวัสดีวันแม่ทุกคนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวคงวิ่งต่อนิดนึงเพื่อกลับไปที่ทำงานนะ ก็อากาศดีครับวันนี้ไม่มีฝนนะฝนนิดเดียวอยู่ทางด้านเหนือน่าอยู่แถวนนทบุรีมันในเรดาร์ยังไม่มีฝนก็เราก็จะสบายพาคุณพ่อพาคุณแม่ไปเที่ยวกันได้นะครับ แม่กายจะร้องว่าลาเพราะโลกทั้งใบบนบ่าหัวใจฉันยังศรัทธาชีวิตต้องดีกว่านี้ต้องเสียสละสิ่งใด ฉันยอมตั้งใจเต็มที่แค่เพียงรอยยิ้มของเธอคนดี ตราบใดที่สัญญาณชีพยังดีฉันยังมีแรงอาจมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรงพักเดียวเดียวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวังฉันจึงยังไหวตั้งเตือนหัวใจเตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไป สัญญาณบอกให้ฉันไปเสียงใจบอกฉันทุกครั้งทำเพื่อคนข้างหลัง ทำเพื่อคนข้างหลัง เนื้อเพลงนี้ขอมอบให้กับคุณแม่ทุกท่านนะครับเพราะท่านก็ ทำงานหนักเพื่อดูแลครอบครัวนะครับท่านก็ ทำเพื่อคนข้างหลังนะ สัญญาณชีพยังดีฉันยังมีแรง ครับก็ขอบคุณคุณแม่ขอบกราบขอบพระคุณถึงพระคุณของคุณแม่นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็กราบคุณแม่พาคุณแม่ไปเที่ยวกันนะครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวคงวิ่งต่อแล้วเดี๋ยวเช้านี้คงมีภารกิจนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับเช้าแล้วครับวันศุกร์วันหยุดราชการนะครับทางด่วนขึ้นฟรีนะเมื่อกี้ขึ้นมาก็ไม่ต้องเสียตังค์ก็ถือโอกาสพาคุณแม่คุณพ่อด้วยครับครอบครัว ไปเที่ยวกันนะครับ แล้วก็ พักผ่อนให้เต็มที่ครับ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต ไปก่อนนะครับ วันนี้อยู่สะพานพระรามแปดนะครับเย่อากาศดีฮะวิ่งสบาย ไปแล้วครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะ สวัสดีครับทุกคน